กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Yee khung Channel กันอีกเช่นเคยวันนี้เราอยู่ในเกม
จัดเลย
minecraft
ไอ shader มันก็ไม่ได้ช่วยอะไร
ก็ มาเล่น โหมดไม่ใช่ดิมาเล่นออนไลน์ The Hive นานมากไม่ได้เล่นก็แวะมาเล่นกันสักหน่อยนึง <laughs> นะก็มาลงคลิปอัปเดตเบื่อๆนะ
แร่มัน
เล่นเบื่อๆก็ไม่ได้เล่นพวก The Hive ตั้งนาน โอเค เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าในคลิปนี้จะ คิวได้กี่คิว ก็เล่นว่างๆ <laughs> ไป let's go
ช้าช้ากูช้าหรือกูตาย ตายแน่แบบนี้ มันเลี้ยวยังไงวะ เร็ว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  ไอ้ ทุยไอ้เหี้ยกูเล่นที่อะไรของกูเนี่ย
อ๋อแล้วก็ผมไปลง shader มาใหม่ <laughs> ผมชอบ shader นี้มากมันมีแร่เรืองแสงแล้วก็เงามันดูแบบสวยดีอะไม่เหมือน shader ที่ทั่วๆไปที่ตอนนี้มีอะ shader ตอนนี้คือแบบมันไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเรื่องแสงเงาอะ อันนี้คือสวยสุดละ ถ้าใครอยากได้คอมเมนต์มาได้เดี๋ยวผมลงคลิปแจกแล้วก็สอน วิธีการลงไปด้วยเลยแล้วกัน ตามนั้นครับไปดูคลิปกันต่อ
มันได้ชุดเกราะแล้ววะ เฮ้ย เฮ้ย ดีดีดีผมไม่รู้ โอ้ยมันโอ้โหจิโร่มันข้ามไปงั้นเลยอะ ไอ้ ตายแน่ตายแน่ไอ้เหี้ย นี่เล่นเป็น ตายแน่นอน ฟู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 ตก จัดไป เฮ้ยอยู่นั่น เอ้ย <laughs> ไม่ตกเว้ย ไอ้ ไปโชว์ให้มันเห็น แฮ่ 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 ฮึ หมับให้หมับให้หมับให้ เอามัน เอาชิบหายกูตายแน่ ตายแน่กูตายจริงด้วยเชี่ย หายไปแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีไม่มีไปแล้วนะ ไปไปไป ที่หลอกมันได้ปะ
Wow.
ก็มีแค่3 คนแล้วนี่หว่า ลอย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 ไปลอยอุ้ย ชนะไปดี ฮะ ดับหนึ่งวะ ห้าดวง นี่โอ้ยังไม่มีใครเอาก็เอาไปดิ ถอยไปเข้าในไฟไป เอาเหลือตัวเดียวแล้วเหรอเอาไม่ได้ดู <coughs> เอาใหม่เอาใหม่ <coughs> ฆ่าได้ตัวเดียว สาลี่นะหนูสาลี่สวัสดีครับ ดูดิ มันรีบไปไหนไม่รู้ <coughs> วาย อ๋อคนที่อยากเป็นเพื่อนกูนี่หว่า อู้ รอ ระเบิดมาโอเค ไอ้เหี้ยโอ้ยหนีไม่ทันมันปามาแล้ว ไปตกเองว่าจะตกไปแล้วล่ะ ไอ้เหี้ยตีลอยเลยอะ ว้าย ว้าย โอ้โหแหมเอ้ย <coughs> มันตีลอยอ่ะ ไปละไม่เล่นละ <laughs> นี่ก็ ไป เล่นว่างๆอ่ะ จริงๆก็กะว่าจะอัดจอให้เพื่อนนะแต่ว่า อย่างน้อยก็เล่นละอ่ะงั้นเล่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 นไปเลย <laughs> ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับผมยังไงก็เจอกันคลิปหน้าไป